ครับ วันนี้ให้หนุ่มเชียงกลมครับพาเบิ่งสวนครับ อัปเดตสวนครับ พอดีมื้อเช้านี้ตัดหญ้าไปครับ นี่เป็นต้นทุเรียนครับ สูงประมาณท่วมหัวแล้วครับ ปีที่สองครับ ต้นทุเรียน <coughs> เป็นทุเรียนหมอนทองครับ แต่ว่าเอามาปลูกอยู่เมืองเลยครับ <coughs> นี่ก็ท่วมหัวครับ ประมาณนี้ครับ เป็นทุเรียนหมอนทองครับ ปลูกไว้ ประมาณยี่สิบต้นครับ <coughs> พยายามใช้พื้นที่ให้คุ้มครับ นี่เป็นชะอมเป็นลายยางปลูกไว้ลายยางครับ นี่เป็นต้นลองกองครับ ทุเรียนนี้มักปุ๋ยครับ ไปใส่ปุ๋ย ปีนี้ก็ใส่ไปสี่รอบแล้วครับ ทุเรียนมักปุ๋ย อันนี้ผมปลูกไม้ไม้แดงไว้ตาย แต่ก็ยังแตกขึ้นมาใหม่อยู่ครับ <coughs> อันนี้เป็นไม้แดงครับ ไม้แดง ปลูกไว้หกเจ็ดต้นครับ ไม้แดง ไปใช้ไม้ครับ อนาคต เป็นมะม่วงครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ เขียวเสวยครับ ปลูกไว้สวนครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนครับ ปลูกไว้งามครับ เพิ่งมาปลูก ตอนอ่าต้นฝนครับ ตอนนี้ได้กินปุ๋ยแล้วโอ้ยอดชะอุ่มครับ ทุเรียนนี้ยากครับ ต้องได้พ่นอ่าเชื้อไตรโคเดมาประจำครับ เพราะว่ามันนี่มักเป็นราครับทุเรียนครับ นี่แล้วก็มักปุ๋ยพร้อมครับทุเรียน หนุ่มหนุ่มเชียงกลมมาได้พ่นเชื้อไตรโคเดมาเลยครับ ต้นทุเรียนครับ นี่ก็งามครับ เข้าปีสองครับต้นนี้ครับ นี่ท่วมหัวพอดีครับ ทุเรียนหมอนทองครับปลูกไว้เข้าปีที่สองครับแทงยอดครับได้กินปุ๋ย อันนี้ผมหว่านรอบที่ห้ามั้งครับยังบ่ละลายอยู่ครับ เป็นปุ๋ยยาลาครับ สูตรอ่ายี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดสำหรับทุเรียนเล็กครับในระหว่างอ่าวางต้นผลไม้ผมก็เอาข่ามาปลูกครับ เป็นข่าปลูกไว้กินหน่อครับแล้วสิพาไปเบิ่งต้นไม้ครับ ต้นไม้ผมปลูกไว้เลียบแดนนี่ครับ อันนี้เป็นต้นมะกอครับ มะกอที่ผม ห้าเอาเบี้ยมาจากโคกครับมะกอที่เขาเอามากมันมาคั่วกินนะครับ เนี่ย มะกอ ปลูกไปประมาณเจ็ดแปดต้นครับปลูกไว้สวนครับ เพราะว่าอนาคตนี้ก็ที่เก็บลูกมันไปคั่วขายครับ เป็นอ่า เป็นมากไม้โบราณครับหายากครับ มากไม้โบราณหายาก <coughs> วางมะม่วงนี่ผมก็ไม่ให้ว่างครับ ผมปลูกไม้ขี้เหล็กไว้ครับ ขี้เหล็กนะเมื่อเช้านี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ ปุ๋ยใส่แล้วขี้เหล็ก ต้นใหญ่ครับขี้เหล็กเพิ่งมาปลูกวันต้นปีครับ ปลูกไว้เยอะครับขี้เหล็กไว้ส่วนครับเอาไว้ใส่ไม้แล้วเอาไว้กินกินย้อนนะครับ ตัดหญ้าไปเมื่อเช้านะครับ นี่ขี้เหล็ก นี่งามครับ ดีก็ปล่อยให้เป็นปลาหญ้าครับเอาขี้เหล็กมาลงไว้ครับ อันนี้เป็นไม้สักครับผมปลูกไว้ อ่าไม้สัก ปีนี้เข้าปีที่สามครับ อันนี้เป็นสะเดา ไม้มะค่าครับเนี่ย อันนี้เป็นมะฮอกกานีครับฮอกกานีครับ ปลูกปีกายนี่ห่มหัวครับ ห่มหัวแล้วครับ เข้าปีสองห่มหัวเนี่ยโตเร็วครับไม้มะฮอกกานีครับ ฮอกกานี นี่ไม้สัก อันนี้ผมเอาเผือกมาปลูกครับนะสตอก็มีครับสตอ เด็กอันนี้เป็นสตอครับ <coughs> นี่เป็นไม้สักครับ พื้นที่ว่างๆนี่ผมมีห้าต้นไม้มาปลูกครับมาให้ว่างครับ นี่เรียบแดนนี่ผมปลูกไม้สักครับ เว้นระยะประมาณ สองเมตรสามเมตรก็บ่ให้ติดแดนครับ นี่เป็นมะพร้าวครับ หนุ่มเสียกลุ่มมาปลูกไว้นี่ก็มะกอครับ <coughs> มะกอ มะพร้าวน้ำหอมครับเนี่ย ป้าเอามาแต่นครปฐมครับมาให้ปลูกครับ ต้นเบี้ยต้น ของมะพร้าวครับเป็นมากเข้าปีที่สี่ครับ เบิ่งครับ จับลูกแล้วครับ มะพร้าวน้ำหอมครับน้ำหอมเตี้ย โอ้แสงนี้ไล่มากอยู่ครับ แสงนี้ โตละ มีลูกใหญ่ครับวันนี้แสงนี้มีซ่อง ซ่องลูกก็เลยลูกใหญ่จะเอาไว้เห็ดพันธุ์ครับ ให้มันแก่แล้วเดี๋ยว ตัดหนอเห็ดพันธุ์นะดูต้นนี้ครับ มะพร้าวน้ำหอมเตี้ย โอ้แสงนี้ประมาณยี่สิบลูกน่าจะถึงครับ แสงนี้ครับเยอะครับ เป็นพันธุ์มาจากอ่าจังหวัดนครปฐมครับป้าเอามา ให้ปลูกครับนี่ มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับ ผมผมสิเอาแสงนี้ไว้เฮ็ดเฮ็ดพันธุ์ครับ เอาค่อยขยายพันธุ์ครับว่าห้ายากครับสี่ปีนี้ ยิ่งโตยิ่งเป็นมากครับดู ยิ่งโตยิ่งสูงเข้าไป ยิ่งแตกแห่งจันทร์นี่มีจันทร์นะครับ มีจันทร์เต็มเลย รอบด้านเลยครับ จันทร์นะ แห่งจันทร์ขึ้นมาครับ นี่ครับ เนี่ย แสงเนี้ยโอ้ โอ้น่าจะเป็นสาวปลายนะครับ มากมันนะครับเป็นตาสะอ่อนครับ นะ ยิ่งสูงยิ่งแห่งจันทร์มะพร้าวน้ำหอมก็เป็นมากไปเรื่อยๆครับ ทุเรียนปุ้ย บางม่วงผมก็เอาเผือกเอากล้วยมาแซมครับ ทำเกษตรแบบใส่พื้นที่ให้คุ้มครับ อันนี้เป็น อ่ามังคุดครับ มังคุด งามครับใส่ปุ๋ยไว้แล้ว ยังบ่ทันละลายอยู่เลยครับใส่ปุ๋ยไว้เมื่อวานนะครับฝนตกลิน ตกเบิดมือครับ ต้นหนึ่งมังคุด ลูกผสมผสานครับเอาให้ในส่วนมีกินทุกอย่างครับ นี่ นี่ก็มังคุดครับ นี่ก็ทุเรียน ทุเรียนได้ได้ประมาณสาวต้นครับ ประมาณยี่สิบต้นครับ อันนี้เป็นมะแข่นบ้านครับ ผมสั้นห้ามาปลูกครับอะไรที่มันเป็นไม้โบราณครับมะแข่นบ้าน โอ้สูงครับปลูกเลยวังต้นปีนะครับแต่ว่ามันได้กินปุ๋ยเลยครับนะผมเอาปุ๋ยใส่หว่าน <coughs> เป็นไม้สัก ปลูกไม้ชิงชันไว้ยังบ่ได้ตัดหญ้าอยู่ครับ ฝนตกช่วงนี้เฮ็ดหยังบ่ค่อยได้หลายครับ สามมื้อสามคืนแล้วฝนตกครับ ยางก็บ่ได้กรีดครับ นี่ผมปลูกกล้วยไว้เอาไว้บังแสงทุเรียนครับนี่ทุเรียนครับ งามครับทุเรียนตัวนี้ครับ หมอนทองครับตัวนี้ นี่หว่านปุ๋ยไปเมื่อวานยังบ่ทันละลายดีอยู่ครับ ปุ๋ยยาลาครับ ปลูกไว้ปีกายนี้ครับ ท่วมหัวผมแล้วครับ ทุเรียนครับ ต้องได้ว่าอ่าพ่นเชื้อไตรโคเดอร์มาประจำครับทุเรียนนะครับ ถ้าบ่ได้พ่นยาอ่าเชื้อไตรโคเดอร์มานี่ใบหยิกๆงอเป็นราครับ นี่เป็นรองกองนะ ผมสิพาไปเบิ่งต้นพะยุงครับพะยุงก็ไม่ดู ไม่ดูนี่อย่างตัดหญ้าบ่ทันแล้วเว้ยเดี๋ยวหญ้าหก เบิ่งต้นพะยุงครับ นี่ก็พะยุงครับ พะยุง ปลูกไว้ร้อยห้าสิบต้นครับพะยุง อันนี้เป็นไม้ดู <coughs> ผสมผสานครับ หนุ่มเชียงกลมปลูกผสมผสาน อันนี้ปลูกไม้พะยุงแสมวางมะขามมะขามเปรี้ยวครับนี่ต้นมะเริ่มเลยครับ เป็นพะยุงครับ <coughs> พวกอ้วกครับ พวกมันเทะเปลือกมัน ผิวน่าจะเรียบครับ ต้นพะยุงครับ มันใหญ่นะพะยุง เดี๋ยวปลามาข้ามพะยุงครับ พื้นที่ก็บ่ให้ว่างครับพะยุง ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ครับ พะยุงครับ ใบ มาก ต้นนี้บ่เป็นมากครับพะยุง ใบใบพะยุงครับ ปีหน้าต้องได้ ตัดกิ่งมะขามออกครับต้องได้แต่งกิ่งมะขามออกจากไม้ครับเพราะว่า ตอนนี้ซูซี่ครับ เพราะพะยุงนี้ ที่พยายามแหงยอดครับแหงยอดแสงต้นมะขามให้ได้ครับ เพราะพะยุงนี้ ถ้ามีไม่ยั่งมาง่ำมาบางนี้เขาที่แทง แทงยอดขึ้นเร็วครับพะยุง แสงต้นมะขามอันนี้มะขามเปรี้ยวครับ ทีนี้ว่างผมก็เอาไม้สักมาลงครับ เสียดายมันทีครับเป็นป้าที่เอาไม้สักกับไม้มะฮอกกานีครับว่าตูเหลียวครับไม้ข้างใน นี่ เป็นต้นพะยุงพูดก่อนละ อันนี้เป็นมะฮอกกานีครับ มะฮอกกานีซับกับอ่าไม้สักครับเพราะว่าสู้กันได้สู้ซี่ครับ มะฮอกกานีนี่ตัวเหลียวครับ อันนี้เป็นส่วนยางครับยางผมทำงานอยู่ ประจำครับ ยางนี่เป็นอ่า รายได้หลักก็ว่าได้ครับ ยาง ต้นไม้นี่คือเอาปลูกไว้เป็นบำนาญครับ มองกันระยะยาวครับต้นไม้ครับ ทีนี้ก็อนาคตนี่ก็ ที่เอาคามาปลูกครับ วางไม้ พยุงนี่ครับ ราคานี่มักแซงลำไหลครับบ่ต้องการแซงร้อยเปอร์เซ็นต์มาเลย นี่ผมปลูกไว้ เป็นพยุงครับเนี่ยพยุง พยุง พยุงนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ เอามาเฮ็ดเฟอร์นิเจอร์เฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่าคนไทยก็ยังถือกันอยู่ครับว่าเป็นไม้มงคลครับ การที่ที่เอามาเฮ็ด บ้านหรือเฮ็ดหยังที่เขาเหยียบย่ำนี่บ่ได้ครับถือกันครับไม้พยุงครับ ต้องเฮ็ดในอ่าที่เป็นสูงๆครับ เป็นห้องพระหิ้งพระจั่งซี้ครับ แต่ก็หลายเข้านี้สุดยอดครับพยุงครับ พยุง แต่ก็ให้มีติดสวนไว้ครับ ไม้ครับ ขาดบ่ได้ครับ เพราะว่าอนาคตนี้ผู้ใดบ่ปลูกไว้ก็บ่มีไม้ใช้แล้วครับ อนาคตนะครับ ไม้นี้ ยิ่ง นานๆไปอนาคตยิ่งแพงครับ เป็นไม้ดูไม้ แดงไม้ชิงชัน ไม้ที่มีแก่นเนี่ยยิ่งแพงครับ ให้สักนะครับ พื้นที่ผมก็ปลูกไว้ สมควรอยู่ครับ พอได้ใช้ไม้ครับ อนาคตครับ <coughs> นี่ผมที่ติดเครื่องไดน้ำแบบใช้ครับ นี่เป็น อันนี้ตรงโซนนี้นี่เป็นพยุงเบิดครับ แล้วก็ที่มีตรงเลียบแดนนี้ผมที่มีไม้สัก แล้วก็ไม้สะเดาเสริมเลยครับ ซับวางให้ไม้ไหนมะคานะครับนะ บ่ให้ว่างพื้นที่ครับ ค่าหญ้าก็บ่หันแล้วครับฝนตกนี่นี่เป็นไม้ อ่าพยุงครับนะ พยุงอันนี้เป็นไม้สัก นี่ครับ นี่เป็นตอไม้ น่าจะเป็นไม้ประดู่ครับ ผมจะเอาไว้ ตกแต่งครับ อ่าสิบปีห้าปีสิบปีผ่านไปก็ยังคงสภาพเก่าครับไม้ไม้ดูที่เป็นแก่นอันนี้เป็นรากครับรากไม้ดูครับ ผมสิเอาไว้ตกแต่ง ประดับไว้ ให้เป็นหัวก็งามครับ หากไม่ดูครับ หากไม่ดูได้ครับเนี่ย ผมงัดขึ้นมาแต่ตอนเข้ามาขุดสระครับ นะ ก็ยังคงสภาพเก่าอยู่ครับ แข็งครับไม่แดงไม่แดงไม่ดูนะใช้ได้ครับ เป็นอ่าเป็นมีคุณค่าทางจิตใจครับไม้พวกนี้ครับ อืม นี่ นี่ก็เป็นไม้อ่า พยุงครับนะพยุง สลับกับสะเดาครับ ปลูกพยุงแล้วมันตายเลยผมเอาสะเดามามาปลูกแซมครับ อืม ตรงเลียบแดนนี้บ่ให้ว่างครับแต่ก่อนมันเป็นป่าหญ้าบ่ได้ใช้ประโยชน์ทีครับผม ป่าหญ้าตัดหญ้าแล้วผมก็เอาไม้มาปลูกแล้วงามครับนะเป็นป่าไม้ขึ้นแล้วครับ มูลค่าก็ ยิ่งสิบปียี่สิบปีข้างหน้ายิ่งมีราคาครับไม้ครับ ยิ่งเข้าโตขึ้นแล้วหญ้าก็บ่ค่อยได้ ขึ้นได้เท่าใดครับมันสิงามหญ้าครับไม้พวกนี้ เข้ามาในเย็นครับเดือนสี่เดือนห้าครับ ตรงบริเวณรอบนอกนี้ผมก็สิปลูกของกินไว้เลยครับนี่นี่เป็นมังคุด อันนั้นเป็นอ่าทุเรียนครับ ตัวนี้ว่างนี่ผมเอาไม้แดงมาปลูกให้ตายแล้วนะครับ นี่ต้นหนึ่งไม้แดงตายน่าจะตายต้นนี้ ต้นนี้หยั่งนะครับไม้แดงครับ ไม้แดง ตัวน้อยเดียวก็คอยใหญ่ครับ นี่เลือดแดงขึ้นมานี่นะเป็นไม้สักเบื้องนี้ครับส่วนนี้เป็นไม้สัก งามครับ ปีนี้ฝนดีเกินคาดครับ ยังปลูกต้นไม้ยังก็งามแต่ว่าเสียแต่ว่ายางบ่ค่อยได้กรีดครับปีนี้ครับ บ่ค่อยได้ขายขี้ยางครับเพราะว่าฝนตก ตกแต่ละเที่ยก็ตกเป็นอาทิตย์ แต่ก่อนน่ะอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้ขายสองอาทิตย์โอ้เพียงหนึ่งครับขี้ยาง เดี๋ยวนี้ขายเดือนละครั้งครับเพราะว่าบ่ได้กรีดน้ำฝนครับฝนตก ตามสถานการณ์ครับปีนี้ครับ พุ่นละฝนตก ฝนเบิดขนาดแต่สิได้ลุยงานกรีดยางกันครับ ตัวนี้ผมก็เอามาแซมไว้ครับแถวหนึ่งครับปลูกไว้บ่เบิดเอาไม้สักมาปลูกไว้งามครับไม้สักครับ เป็นแถวไปนะครับบ่ได้ตัดหญ้าอยู่มื้ออื่นที่ตัดหญ้าครับ วันนี้ตัดได้ครึ่งครึ่งวันแล้วฝนตกครับ ต้องได้หยุดครับ ตอนนี้ก็อยากตกอยู่ครับเนี่ยฝนนะครับเนี่ย ในกลางห่มมาหายนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่โอเคครับ